พี่น้องที่รัก ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นัก ที่เราจะจินตนาการถึงสภาพจิตใจของบรรดาพระสาวกหลังจากที่พระเยซูเจ้าได้เสด็จสู่สวรรค์แล้ว ก็คิดว่าพวกท่านคงรู้สึกโดดเดี่ยว และก็หวาดกลัว ไม่ต่างจากเด็กหลายคนที่หลงทางในเมืองใหญ่ ท่ามกลางผู้คนที่ตนเองไม่รู้จักและก็ไม่คุ้นเคย พวกท่านรวมตัวกันเป็นกลุ่มอยู่ในห้องชั้นบน คงรู้สึกสับสนและก็วุ่นวายใจ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไป หรือว่าจะไปที่ไหน หรือว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับพวกท่าน อันที่จริงดังที่พวกเราทราบ พวกท่านได้ยินพระเยซูเจ้าประกาศว่าพระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้พวกท่านต้องอยู่อย่างเดียวดาย แต่จะส่งพระจิตเจ้ามาหาพวกท่าน แต่ดูเหมือนว่า ในตอนนั้น ความหมายของคำสัญญาของพระเยซูเจ้า ยังไม่ทะลุเข้าไปในจิตใจ และก็สมองที่ยังมึนชาของพวกท่าน หลังจากนั้น 10 วัน ซึ่งตรงกับวันเพนเทคอสเตย์ ซึ่งเป็นวันที่ชาวยิว ฉลองการที่ ได้พระเจ้าได้ประทานพระบัญญัติ10 ประการแก่โมเสสบนภูเขาซีนาย และก็เป็นการฉลองการเก็บเกี่ยวประจำปีของพวกเขา พระเยซูเจ้าทรงทำให้คำสัญญาของพระองค์เป็นจริง บรรดาข้าสาวกได้รับพระจิตเจ้า ในรูปเปลวไฟลักษณะเหมือนลิ้น และก็ชีวิตของพวกท่านได้เปลี่ยนไปในชั่วพริบตา พวกท่านได้ออกไปหาประชาชน ที่มาร่วมงานฉลองประจำปีในวันนั้น และก็เทศสอนพวกเขาเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพอย่างองอาจและก็กล้าหาญ ดังที่พวกเราทราบก่อนหน้านี้พวกท่านเคยวิ่งหนี ด้วยความหวาดกลัวเมื่อพระเยซูเจ้าทรงถูกจับกุม แต่เวลานี้ พวกท่านเปลี่ยนไปเป็นคนละคน และก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกคน และก็ทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกท่าน นักบุญเปโตรเป็นหนึ่งในบรรดาพระสาวกที่ได้รับพระจิตเจ้าในวันนั้น เราคงจำได้ระหว่างช่วงเวลาที่พระเยซูเจ้าทรงรับพระทรมาน ท่านได้ปฏิเสธว่าไม่รู้จักพระองค์ถึง3 ครั้ง แต่พระจิตเจ้าที่ท่านได้รับในวันเพนเทคอสเตย์ ทำให้ท่านกล้าเป็นพยานถึงพระอาจารย์ของท่าน ด้วยชีวิตทั้งครบของท่าน แน่นอนนักบุญเปโตร และก็อัครสาวกทุกคน มีความสุขกับความกล้าหาญซึ่งเป็นพระพรของพระจิตเจ้าที่พวกท่านได้รับในวันนั้น อย่างไรก็ตามพ่อคิดว่าการเปลี่ยนแปลงภายในตัวของพวกท่าน เป็นบางสิ่งที่ลึกซึ้ง มากกว่าการเปลี่ยนแปลง จากบุคคลที่ ขี้ขลาดตาขาว มาเป็นบุคคลที่กล้าหาญ เวลานี้พวกท่านมีมุมมองเกี่ยวกับชีวิต ที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง พวกท่านไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและก็สับสนอีกต่อไป พวกท่านรู้ว่าจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิต ไม่ว่าพวกท่านจะปลอดภัยหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าพวกท่านจะมีชีวิตอยู่หรือตาย สิ่งที่สำคัญก็คือ เวลานี้ พวกท่านอยู่ฝ่ายพระเยซูเจ้า แล้วก็ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ และก็เป็นที่ชัดเจนว่าสำหรับพวกท่านแล้ว พระเยซูเจ้าต้องมาก่อน เป็นที่หนึ่ง และก็ศูนย์กลางชีวิตของพวกท่าน คนอื่นหรือว่าสิ่งอื่นเป็นเรื่องรอง และก็ยิ่งกว่านั้น พวกท่านเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ชีวิตจะมีคุณค่า และก็ความหมาย ก็ต่อเมื่อมีพระเยซูเจ้าอยู่กับพวกท่านเท่านั้น ถ้าปราศจากพระองค์ชีวิตของพวกท่านจะไร้คุณค่าและก็ความหมายไปทันที และก็พ่อคิดว่า นี่แหละคือพระพรแห่งปรีชาญาณที่พวกท่านได้รับจากพระจิตเจ้า พระพรแห่งปรีชาญาณที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของบรรดาพระสาวก เป็นพระพรที่เราแต่ละคนที่อยู่ที่นี่เป็นเจ้าของด้วย เราได้รับพระพรนี้ ในวันที่เราได้รับศีลกำลัง จริงอยู่ในวันนั้น มีเพียงแค่พิธีกรรมที่เรียบง่ายและก็ธรรมดาเท่านั้น ไม่มีเสียงจากฟ้าเหมือนเสียงลมพายุแรงกล้า และก็ไม่มีเปลวไฟ ลักษณะเหมือนลิ้นลอยอยู่บนศีรษะของเราแต่ละคน เหมือนวันที่ บรรดาพระสาวกได้รับพระจิตเจ้า อย่างไรก็ตามในศีลกำลัง พระเยซูเจ้าทรงส่งพระจิตเจ้ามายังเราแต่ละคน พร้อมกับพระพรทั้ง7ประการของพระองค์ ซึ่งรวมทั้งพระพรแห่งปรีชาญาณด้วยอย่างแน่นอน แต่ปัญหาก็คือว่า เมื่อเราได้รับพระพรของพระจิตเจ้าแล้วเนี่ยทำไม เวลานี้ เรายังคงรู้สึกสับสน และก็วุ่นวายใจอยู่ ทำไมตัวเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป เหมือนกับบรรดาพระสาวกในวันที่พวกท่านได้รับพระจิตเจ้า พ่อคิดว่าเหตุผลที่เป็นไปได้ประการหนึ่งก็คือ เราทำตัวเองเป็นอุปสรรคของพระพรแห่งปรีชาญาณที่เราได้รับ เราสับสนในการเลือกคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตแทนที่เราจะเลือกคุณค่าแห่งพระวรสารตามที่พระเยซูเจ้าได้ทรงสั่งสอน เรากลับเลือกคุณค่าหรือว่าค่านิยมของโลกแล้วก็ปล่อยตัวของเราเองไปตามกระแสของมัน แต่ไม่ใช่เรื่องแปลก ที่เราจะรู้สึกสับสนเกี่ยวกับคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราอยู่ในกระแสของโลกที่พยายามสร้างสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นในชีวิตของเรา ให้กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็ขาดไม่ได้ และก็กระตุ้นให้เราปรารถนาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และก็ดีกว่าอยู่ตลอดเวลา เราอยู่ในสังคมซึ่งมีเครื่องวัดความสำเร็จคือทรัพย์สินเงินทอง และก็เกียรติยศชื่อเสียง ซึ่งเป็น มาตรฐานที่สร้างความตึงเครียดและก็ความกังวลใจให้พวกเราตลอดเวลา และก็ไม่มีวันสิ้นสุด แก่เราด้วย ถ้าเราสังเกตดูดีๆปัจจุบันนี้ มีเด็กและก็เยาวชนจำนวนมากทีเดียว ซึ่งเป็นลูกหลานของเรา ที่ตกเป็นเหยื่อของความกดดันที่หลอกลวงและก็ไม่ถูกต้องประการนี้ เวลานี้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แล้วก็แท็บเล็ต ได้กลายเป็นสิ่งที่จำเป็น และก็ขาดไม่ได้สำหรับเด็กและก็เยาวชนหลายคนไปแล้ว แม้แต่สำหรับเด็กอนุบาลตัวเล็กๆบางคนด้วย พวกมันกลายเป็นเงื่อนไข และก็สิ่งต่อรองที่สร้างความลำบากใจให้กับพวกเขา และก็บิดามารดาของพวกเขาด้วย พี่น้องที่รัก ไม่ใช่เรื่องแปลก ที่เราจะพบว่าตนเองแตกต่างจากบรรดาพระสาวก ในวันที่พวกท่านได้รับพระจิตเจ้า จริงอยู่ วันสมโภชพระจิตเจ้าเป็นวันที่พระศาสนจักรพยายามกระตุ้นจิตอารมณ์แห่งการแพร่ธรรมในตัวเรา เพื่อว่าเราแต่ละคนจะสามารถดำเนินชีวิตเยี่ยงคริสตชนอย่างเปิดเผยไม่อายใครและก็ประกาศความจริงที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งสอนอย่างกล้าหาญทั้งด้วยคำพูดและก็การกระทำแต่พ่อคิดว่ายังมีบางสิ่งที่สำคัญ มากกว่าความกล้าหาญ สิ่งนั้นก็คือพระพรแห่งปรีชาญาณ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น และก็ขาดไม่ได้สำหรับเราผู้ซึ่งเป็นคริสตชนแต่ละคน วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะฟื้นฟูพระพรของพระจิตเจ้าประการนี้ขึ้นใหม่ในตัวเรา และก็ไตร่ตรองถึงสิ่งที่สำคัญ และก็มีคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของเรา ซึ่งไม่อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทอง เกียรติยศชื่อเสียง หรือว่าสิ่งอื่นๆที่เราเป็นเจ้าของ แต่อยู่การที่ เราแต่ละคน ได้อยู่ฝ่ายพระเยซูเจ้า และก็ทำตามพระประสงค์ และก็คำสั่งสอนของพระองค์ ขอพระจิตเจ้าส่องสว่างจิตใจ และก็ประทานพระพรแห่งปรีชาญาณแก่เราแต่ละคน เพื่อว่าเราจะสามารถมองเห็น และก็เข้าใจความจริงประการนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน